สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินพิซซ่าจ้า มากินพิซซ่าแต่เรามาทำ <laughs> ตอนนี้ยังอยู่อิตาลีเนาะ พ่อบ้านจะเป็นคนทำพิซซ่าเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดพิซซ่าอยู่ใน ระเบียงบ้านเพิ่นอยู่ เดี๋ยวข่อยสินี่ เฮือนนี่แหละหลังนี่แหละพี่น้องหลังนี่แหละ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนิดนึงจ้ะแต่ว่าสิเป็นแบบว่า วิดีโอ short เนาะจ้า แต่ว่าตอนนี้เขากำลังทำพิซซ่ากัน แต่ข่อยสิพาเลาะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเลาะก่อน เดี๋ยวไปกันเลยจ้า ห่างจากซัมเปลประมาณ 10 กิโลจ้ะพี่น้อง มากินพิซซ่า มาเฮ็ดพร้อมมากินพร้อม ก็สิเป็นแบบธรรมชาติเนาะ เป็นแบบธรรมชาติ อันนี้ก็เขาก็ปลูก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นไอ้มันฝรั่งจ้ะพี่น้อง การมันสิเป็นสวนเป็นอย่างแบบเป็นบ้านนอกนะจ๊ะเนาะ สิ่งที่อึ้ง สิ่งที่ไม่เหมือนที่ฝรั่งเศสก็คือ จะมีโบสถ์ นี่จ้ะพี่น้อง จะมีโบสถ์ทุกที่เหมือนบ้านเราเลย มีวัดมีอะไรเนี่ยอันนี้อันแรก อันใหญ่อันแรกแล้วก็อันท้ายๆอันที่สองเนาะ แล้วก็จะมีเนี่ย จะมีโบสถ์เล็ก ๆ แบบเนี้ย อันน้อยๆแบบนี้นะพี่น้อง ทุกมุมจ้ะนะแม้แต่ หน้าบ้านที่เรามากินพิซซ่าก็จะมี นี่แหละสิ่งที่แตกต่างของอิตาลีนะ แล้วก็เขาสี paint สี paint รูปแบบสวยงามมากพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งจ้า อันนี้ก็เป็น พระเยซูเนาะ มันจะสวยมาก แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะมีน้ำแบบนี้พี่น้อง ซึ่งสามารถกินได้ ดื่มได้ว่าพิษ อันนั้นเป็นสนาม ฟุตบอลของเมืองนี้ของหมู่บ้านนี้ นี่จ้ะจะเป็นรูปพระเยซูเนาะ เดี๋ยวสิปิด กล้องก่อนกะเลยไปจังสีท้ายจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มีวัยรุ่นในหมู่บ้านนะนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วก็เราจะดูว่า อุ้ยลาพี่น้อง มีลาสองตัว อ๋อนี่ไงประตูทางเข้าเขาอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็น มันฝรั่ง น่าจะ มีลาอยู่สองตัวพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องทุกมุม เดี๋ยวจะถามเพื่อนดูว่าทำไมเขามี พระเยซูทุกมุมเนาะเขาเอาไว้ทำไม ข้างบนก็เป็นโบสถ์จ้ะ อันนี้เดินมาถึงนี่แล้ว ได้ยินเสียงไอ้ หมากกะโลงงัวหมากกะโลงควายนะพี่น้อง เลยตามเสียงมา ตอนนี้เสียงคือเงียบ เป็นหมู่บ้าน ที่อิตาลี พ่อบ้านกำลังทำพิซซ่าอยู่ ข้อยก็เลยออกมาพี่น้องออกมาถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานนั้นแล้วเราจะกลับมาเนาะ เรามาถึงสะพานแล้ว โอ้ยเป็นตาย่างเล่นอยู่พี่น้องขึ้นไปไกลๆนั่นก็มี ไปบ่ไปไกลปานนั่นดอก เราจะมาตรงสะพาน อันนี้เป็นภาษาอังกฤษภาษาอิตาลี เราก็ภาษาฝรั่งเศส อ่านเอาพี่น้อง <laughs> จ้ะ เป็นลำห้วย ก็มีร้านอาหารเนี่ยพี่น้องมีร้านอาหารมี ที่พักคอนโด ทันสมัยเบิดพี่น้องอยู่ฝรั่งอยู่อิตาลีเนาะจ้ะ อันนี้เป็นหมู่บ้าน โอ้ยบรรยากาศดีบรรยากาศในหุบเขาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น หมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งของห้วย เอามาให้เบิ้งพี่น้องเพราะว่า เขาก็หนาวอยู่ในเมืองหนาว แต่เขาก็มีกินทุกอย่างถ้าขยัน อันนี้เป็นผลไม้เนาะจ้ะ เขาปลูกกัน ริมห้วยสวยๆ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเดิน ย่างกลับไปเฮือนบอนกินพิซซ่าเนาะจ้ะ แล้วจะถ่ายตู้พิซซ่าให้ดูด้วย ก็เพิ่งเคยเห็นคือกันพี่น้องตู้พิซซ่าจะแบบว่าทันสมัยมาก <laughs> modern มากเลย แต่ละบ้านสังเกตที่นี่เขาจะมีฟืน เขาจะมีกองฟืนไว้ ก่อเตาผิงเนาะจ้ะ ไว้ก่อเตาผิง เพราะว่าข่อยอยู่พุ่นก็มีคือกันอยู่อองตีฝรั่งเศสแต่ว่า มันไม่ได้หนาวขนาดเขา แมสต้องใส่จ้า ต้องใส่แมสนะคะถ้าไม่ใส่นะ300 ยูโรที่ฝรั่งที่อิตาลี หลงว่าฝรั่งเศสตลอด <laughs> เพราะว่าเราอยู่ประจำที่ฝรั่งเศส เขาจะมีรูปวาดในบ้านเขาด้วยสวยมาก เนี่ยหลังนี้ก็มี ให้เบิ่งโบสถ์พี่น้อง น่าจะเป็นโบสถ์เก่าแก่เนาะ น่าจะเป็นโบสถ์ที่เก่ามาก ตอนนี้17:27 น.นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง
เป็นโบสถ์ที่เก่ามากแล้วก็ใหญ่มาก
ทุกบ้านจะมี อันนี้เป็นกำแพงโบสถ์ อันนี้อยู่อิตาลีแล้วจ้า เนี่ยก็มีต้น มีแต่ต้นหมากไม้พี่น้องมีแต่ต้น คือเขาปลูกผักปลูกผลไม้ ที่นี่มันเป็น เป็นบ้านหมู่บ้านชนบทเนาะมันไม่ใช่ในเมือง อากาศก็ดีเพิ่นก็เลยปลูกได้จ้ะ สวยมากบ้านอิตาลีเขาสวยมาก อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น อันนี้เราอ่านไม่ออก แต่เราคิดว่า มันน่าจะเป็นนั่นแบบว่าเวลามีศึกสงครามอย่างสิเขาเสียดอนุสรณ์ไว้เนาะ ทำเป็นอนุสรณ์ ไว้ เราก็ไม่รู้ว่า นี่อันนี้เขาแกะสลักเก่งมากที่เนี่ย เบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็น แกะสลักไม้เนาะ เป็นรูปผู้หญิง เป็นรูปผู้หญิง น่ารักดี อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นผลไม้อะไรแต่ว่า กำลังดอก กำลังดอกพี่น้อง มันก็จะเป็นบ้านเนาะเป็นคอนโด เพราะว่าฝรั่งส่วนมากเพิ่นบ่มีที่มันก็สิซื้อแบบเป็นคอนโดอยู่นะพี่น้อง แต่ว่ามันจะความสะดวกสบายเนี่ยมันจะครบทุกอย่าง บ้านเก่าพี่น้อง บ้านเก่าอันนี้คือ สงสัยไม่มีคนอยู่แล้ว <laughs> บ้านเก่าลักษณะบ้านของอิตาลี ทุกมุมจะมีทุกมุมจะมีพี่น้อง ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเนาะ อันนี้เป็นต้น ดอกลาเวนเดอร์เนาะจ้าแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นไม่ดอก ลาเวนเดอร์จะประมาณเดือนกรกฎา ต้นลาเวนเดอร์ เดี๋ยวเพิ่นก็สิดอกไม้พี่น้อง เอามาให้ชมจ้า อันนี้เป็นหมู่บ้านที่อิตาลี แล้วก็จะไม่ถ่ายในบ้านเขาเพราะว่าเกรงใจเขาเนาะจ้าหรือว่าถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายถ้าถ่ายได้ก็เดี๋ยวสิเอาให้ลง เอาลงให้เบิ่งท้ายคลิปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องบ๊ายบาย